เอาล่ะ สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เนี่ยเราก็จะต้องไปโรงเรียนแล้วล่ะนะ แน่นอนว่าไปโรงเรียนจริงๆด้วยไม่ได้แกล้ง โอเค ชีวิตจริงเนี่ยก็ต้องไปแน่นอนอยู่แล้วล่ะ นี่เรามาดูอะไรอยู่เนี่ย ดูต่อยมวยอะไรตอนเช้า ฮ่าช่างมันเถอะช่างมันเถอะก็มาเปิดดูการแข่งขันเฉยๆ <laughs> คิตตี้ชอบดูมวยอ่ะ โหดร้ายมาก เดี๋ยวเรามาทำกิจวัตรประจำวันกันดีกว่าเนาะ วาย <laughs> เมื่อก่อนเขาจะเป็นแบบส้วมหลุมอย่างนี้ใช่ปะ นะ โอเคเดี๋ยวเรามาอาบน้ำกันดีกว่า มาอาบน้ำอาบน้ำเด็กใหม่ นี่ชื่อยังเป็นเด็กใหม่อยู่นะ ไม่ใหม่แล้วแหละ โอเค มาอาบน้ำ ถูตัวถูตัว ถูตัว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 โอเค เมื่อยจัง เดี๋ยวแคตตี้ล้างมือก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ โหดร้ายมากนะคะเนี่ย ลาดไม่ลง โอเคโอเคโอเคลาดลงละลาดลง อีจะอ้วกกับอึตัวเองนะคะเนี่ย ตัวเองคือแบบหน้าขยะแขยงมากไส้กรอกดำอะลืมเรียกไส้กรอกดำไปซะสนิท โอเคช่างมันเถอะ ดูทีวีดีกว่า เอา เขาจับ ยูทูบเบอร์นี่อีกแล้วเหรอ เขาผิดอะไรอ่ะ ทุกคนเขาผิดอะไรอ่ะ ตอนนี้กี่โมงเนี่ยอ๋อ และทุกคนนี่คือบัตรประชาชนของเราล่ะ น่ารัก มี Roblox number ด้วยนะ อย่างน่ารักเลย วันเกิดก็คือวันที่เรามาเล่น Roblox ใช่ไหมอ่ะอ๋อ ก็น่ารักดีนะ กินแอปเปิลดีกว่าเดี๋ยวจะไปสาย จะต้องรีบกินนะคะโรงเรียนอยู่ใกล้ๆบ้าน แป๊บเดียวก็ถึงแล้วแหละ โอเคขอเปลี่ยนชุดก่อน ว้าเดี๋ยวไปโรงเรียนจะไม่ทันเด้อ วิ่งสุดชีวิตแล้วเนี่ย โห แคตตี้ไปโรงเรียนต้องวิ่งให้สุดชีวิตแบบนี้แล้วนะคะเนี่ยทุกคน โอเค โชคดีที่โรงเรียนอยู่ใกล้ ฮะ เรามาโรงเรียนไม่ทันเหรอ ทำไมมัน <laughs> ขึ้นไปแล้วอ่ะ ไม่ทันเหรอ มาไม่ทันเหรอ มาไม่ทันเหรอหรืออะไรอ่ะ เดี๋ยวโทรหาเองนี่กัน อะไร เสียงอะไร ถ้าเข้าเรียนแล้วเหรอ คือก็ได้ คุณครู อ๋อ รับบทเหรอ อ๋อ รับบทเป็นคุณครูใช่ไหม อ๋อ หรือว่า นี่คือคุณครูห้องนี้ อ๋อ คุณครูเขาเป็นกิ้งก่าเหรอคะ เรียน โอเค โอ้ อะไรอะ ถ้ามีกลุ่มดิสที่มีการ roleplay ต่างๆในเกมของเรา หากมีการทำผิดซึ่งไม่ใช่การกระทำของ roleplay เราจะแบนทันที โอ้ โอเค เออ ก็ดีนะ แล้วจะมาเรียนบวกเลข โอเค นายกที่แข็งแกร่งที่สุดในกาแล็กซี่ ก็ดีค่ะ โอเค เดี๋ยวอ่านหนังสือก่อน อ่านหนังสือ มา ตั้งโจทย์ให้ตัวเองทำดีกว่า 8 3 8 คูณ 3 8 1 8 8 4 16 8 3 20 8 4 3 3ท่องเลยไง ชอบเป็นคนแบบเนี้ย สติหลุดหลุดลอยลอยแล้วก็ท่องลอยไป ลอยเข้าไป ลอย 8 3 16ไม่ใช่ มั่วแล้วปะ <laughs> มั่วแล้วปะ สมองทำงานดีๆนี่เป็นโจทย์เลขที่เราตั้งเองเลยนะเนี่ย กลุ้มใจกับตัวเอง <laughs> กลุ้มใจ วิชาเลขมันแบบ คิดเลขไม่เป็น ใส่ไว้ว่าคิดเลขไม่เป็น <laughs> โอเค โอเค ไปไปไปตั้งใจเขียนหน่อย นี่ก็คือ โจทย์เลข เอา2บวก1มาหาร3แล้วก็เอา5แล้วก็เอาผลลัพธ์ที่ได้มาคูณ5แล้วก็บวก1แล้วก็หาร2แล้วก็ สมองจะบินแล้วค่ะทุกคน อืม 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 ฮ่า กลุ้มใจจริงๆเลย สมองเราไม่ทำงานเลย ฮะ นี่เหรอ อ๋อ อันนี้เขาเอาไว้ตีเด็ก อ๋อ ไม้บรรทัดมาเอาไว้ทำอย่างนี้นี่เอง คือแบบ เอาไว้ตี เจ้าตรงที่มันอยู่ใกล้ๆหางแคตตี้เนี่ยเหรอ ฮะ แบบเพีย เพีย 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 ตี อยากตีตัวเองเลย อ๋อ เนี่ยตี อ๋อ โอเค ไม้บรรทัดมันเอาไว้ทำแบบนี้นี่เอง เออ ไปกินข้าวกลางวันกันดีกว่าทุกคน นะ นี่ นั่งกินตรงนี้ก็ได้ <laughs> กว่าจะกินข้าวเย็นก็มืดแล้วอะ ผัดไทยเนาะ ผัดไทยอร่อยอ่ะ ลืมกินข้าวเลยอะ ข้าวกลางวันแบบ แล้วพ่อแม่จะมารับเราไหมเนี่ย เดินกลับบ้านก็ได้ปะ <laughs> ดูดิ บ้านอยู่ใกล้กันตรงนั้นแหละ สีชมพูตรงนั้นน่ะ ทุกคน อยู่ใกล้เกินละ โอเค เกี่ยวข้าวเรียบร้อย พ่อแม่ให้เงินมา แต่ว่าฉันจะเอาเงินค่าขนมเนี้ยไปทำอะไรดีล่ะ ไปซื้อน้ำกินดีกว่า เอาเงินไปซื้อน้ำเถอะ มีน้ำอะไรบ้าง นี่ไง ตลาดน้ำ ตลาดน้ำก็ต้องมีน้ำขายสิ <laughs> ร่มรื่นชื่นใจ อันนี้สักหน่อยนะ โค้ก โค้ก โคคาโคล่า โคคาโคล่า ดื่มจนแบบชื่นใจ ฮะ ทุกคน แทนที่จะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น แต่มันกลายเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น โอเค เซเว่นอีเลฟเว่น อย่างนั้นเหรอ เป็นการลอกเลียนแบบได้อย่างน่ารัก <laughs> Roblox card โอ้ fried chicken อะไรเนี่ย โอ้ ขอชั่งน้ำหนักหน่อยดิ ได้แล้ว น้ำหนักขึ้น โอเคทุกคน <laughs> อ๋อ มัน coming soon ใช่ไหม โอ้โห เอาภาพมาแปะ เหมือนจริงสุดๆ เหมือนจริงมากเลย ว่าคนนี้เขามีไมค์ด้วยเหรอ เขาไม่มีไมค์อ่ะ อายุไม่ถึงไม่ใช่อะไร เอานะ ใส่ใจลงในบาตรเว้ย นี่ไม่ใช่ตอนเช้าอ๋อปั๊มน้ำมันบ้านบานาน่า ปั๊มน้ำมันบานาน่ารับสมัครคนเติมน้ำมัน95 10 บาทต่อลิตร91 19 บาทต่อลิตร E 20 18 บาทต่อลิตรทำไมมันถูกจังเลย8 บาทต่อลิตรโอเค กลับบ้านดีกว่าจะกลับบ้านโอ้ยอยากน่าซื้อจังเลย เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะเก็บหนังสือก่อนวันนี้เป็นการใช้ชีวิตที่แบบว่าชิลมาก Love this อ้าวดึกแล้วเหรอ มีผีที่เราต้องปราบอีกแล้วใช่ไหมโอเค รายงานข่าวสักหน่อย สวัสดีค่ะทุกท่านขนาดนี้ ดิฉันแคตตี้พิธีกรข่าว <laughs> แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเกี่ยวข้าวก่อนคืออยากจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยงานของแคตตี้พี่จะเอาเงินทีละ3 บาท3 บาทเนี่ยก็คือการเกี่ยวข้าวนี่แหละค่ะ เอ้ยเอาทำไมมันนั่นแหละ อึ๊บโอเค นั่นเหรอผีวายมีกับดักด้วย วายตกใจ <laughs> ตกใจ <laughs> มีเปรตอยู่นี่ว่ะ มีเปรตเพราะฉะนั้นเราต้องมาเอาธูป มันจัดการเปรตได้ใช่ไหมคะมันก็เป็นอาวุธของคนไทยอะนะ วายเราไม่ใช่ พระแต่ก็ช่างมันเถอะนะคะ โดนเตะออกมาหลายรอบจัง นี่เนี่ยโอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหได้เงินแต่มันไม่คุ้มอะต้องเสีย HP ไปทีละนิดทีละหน่อยวายตกใจโอ้จบ โอ้ยทุกคนโดนอัดหน้าเต็มๆเลยค่ะ แบบนี้ จะตายไหมคะเนี่ยจบแน่ชีวิตนี้โอ้โห ต้องเจ็บตัว ครั้งสุดท้ายแล้ว ไม่อยู่แล้ว ทำบุญดีกว่า <laughs> ทำไมต้องมีผีเปรตมาหลอกกันด้วยไม่เอา อ๋อนี่ไง อ๋อทุกคนมันเอาธูปมาปักได้ อ๋อ ทำบุญดีกว่า สาธุขอให้ดิฉันไม่โดนเปรตมาปราบ ไม่โดนเปรตมาปราบ โอเค โอเค ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ระวัง ระวังครับในวัดมีเปรตโอ้ใช่ใช่ แล้วเรากำจัดกันด้วยสำเร็จยังเนี่ย ช่างมันเถอะนอนดีกว่า อย่าลืมขันปลุกฉันด้วยล่ะ อ่ะ เอาอาหารไป เอาอาหารไป เหนื่อยจริงๆเลยนะ กว่าจะไปโรงเรียน กว่าจะอะไรอีกนะคะ ณ ขณะนี้ดิฉันก็สามารถปราบเปรตได้ อาจจะยังไม่สมบูรณ์ 100% แต่ก็รอดไปได้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ดิฉันแคตตี้รายงาน บ๊ายบายค่ะ <laughs> กลับบ้านดีกว่ากลับบ้าน นั่ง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 นี่ เออ ดูเขาต่อยมวย เอาเขาต่อยมวยกันทำไม เฮ้ยยังไม่ทันนอนเลยเช้าซะแล้วเหรอเนี่ย แต่เดี๋ยวนะ นี่มันวันอะไรแล้วเนี่ย นี่มันวันหยุด เย้ นอนเต็มที่ ตั้งปลุก ตั้งปลุกตอนตี 3ไปเลย <laughs> ตี 3พรุ่งนี้ไปเลย เออ เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย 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 เจอกัน เจอกัน บ๊ายบาย มา เปลี่ยนชุดแล้วก็บอกลาท่านผู้ชมกันดีกว่า เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวอวดบัตรประชาชนไปก่อน บายบาย โอ้ย <gasps> น่ารักเวอร์ถ้าเพิ่มความสูงมาให้ด้วยนะ อย่างถูกใจอ่ะ เออ เจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายเจอกันนะจ๊ะทุกคนลี่นอนก่อน นอนก่อน ตั้งปลุกก่อน เฮ้ย อย่าเพิ่งปลุกอะไรตอนนี้สิ ยังไม่ได้นอนเลย